พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงกับผู้ชมครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเพชรภูมิครับผมอยู่ตำบลนาขอมอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ครับผม
ครับ คุณพี่ปลูกพืชอะไรบ้างครับ
อ้อยกับมันสำปะหลังครับ
อ้อยกับมันสำปะหลัง
เป็นหลัก
อันนี้ก็คือปลูกมานานแค่ไหนเลยฮะ หรือว่าเพิ่งเริ่มปลูก
โอ้ปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นู่นเลยครับ
รุ่นพ่อรุ่นแม่ตั้งแต่เราเด็กๆเลย
ครับ
อ๋อ ก็คือเห็นมาตั้งแต่เล็กๆเลย ในอดีตเนี่ยโซนเนี่ยผลผลิตได้เยอะไหมทั้งอ้อยทั้งมันเนี่ย เอาอ้อยก่อนอ้อย
อ้อย ผลผลิตก็แถวบ้านผมนี่ก็ไร่หนึ่งก็ประมาณอยู่สิบตันครับถ้าที่ดีๆก็ได้ถึงสิบห้าตันครับ
โอ้ถ้าน้ำถึงปุ๋ยถึงก็สิบห้าตัน
ครับถ้าที่เขาเรียบๆครับ
เรียบๆแต่ถ้าเป็นที่ทั่วๆไปแถวๆ
อย่างที่ ที่อย่างของผมนี่มันเป็นที่โคกที่สูงที่ต่ำมีที่ดินโป่งมั่งดินที่ดินหินมั่งครับ
ที่โคกที่ไม่เสมอกัน แล้วแล้วมันสำปะหลังอะพี่
มันสำปะหลังที่เคยปลูกมาผมยังไม่เคยได้ไร่ละห้าตันเลยครับ
ในอดีตหนึ่งสูงสุดนี่กี่ตัน
สามตันครับ
มันสำปะหลังเนี่ยนะ
ครับ
เจอ โฟร์ทรี รู้จัก โฟร์ทรี ได้ยังไงครับ
อ๋อพอดีครับมีเพื่อนมาแนะนำครับ ก็พอดีว่าอ้อยผมอะ ฝนมันแรงน้อยก่อนอะ
อ่า
ฝนฝนมันแรงแล้วผมทำอ้อยปั๊มอ้อยก็ขึ้นมาประมาณหัวเข่าน่ะมันเหลืองหมดทั้งแปลงแล้วผมก็จะไถทิ้งแล้วฉีดไปประมาณสักสามสามวันนี้มันเริ่มเห็นเห็นผลมันเริ่มจากที่มันเหลืองๆไอ้มันกลับมันกลับมาเขียวอะ
อาทิตย์แรกเลยนะครับสามวันสี่วันห้าวันเนี่ยเริ่มเห็นและเริ่มเขียวขึ้นมา
แล้วผมก็ไม่ได้สนใจอะไรพอมามันมาสักสักอาทิตย์เฮ้ยมันเริ่มเขียวขึ้นมาผมก็เดินลงไปดูเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มแทงหน่อขึ้นมาอะไรใหม่จากฝนไม่มีนะ
อ่า อ่า
อ่าพอครบสิบห้าวันอ้าวผมก็ฉีดใหม่รอบพอดีฝนตกมาพอดีช่วยผมเลย
อ๋อไอ้วันที่พี่เก็บขายเนี่ย มันได้เท่าไหร่ครับ
ผมได้ไร่ละสิบกว่าตันครับ
สิบกว่าตัน
ครับผม
ถ้าไถทิ้งนี่ศูนย์เริ่มใหม่ค่าใช้จ่ายบานเบอร์เลย
ศูนย์เลยครับ โอ้โหเริ่มใหม่ก็ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นครับสิบไร่อ่ะ
แล้วตอนนั้นที่พี่เล่าผมฟังคือเอาไปพิสูจน์เพราะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากับมันมันจะดีจริงไหม
ผมตาเขาบอกว่าเพื่อนบอกว่าให้แช่ตั้งแช่ท่อนพันธุ์มาเลยที่ผ่านๆมาไม่เคยแช่เลยครับ
ไม่เคยแช่เลย
ไม่เคยแช่พอมาเจอโฟทีเขาบอกว่าต้องแช่ตั้งแต่ท่อนพันธุ์ผมก็
อืม แล้วตอนหลังจากแช่แล้วเป็นไงออกรากดีไหม
ดีครับ สุดยอดเลยครับผมก็ที่อยู่ประมาณสองงานก็สองร้อยตารางวาเนาะ
อืม อ่าฮะ
ผมก็ขาดอีกไม่กิโลก็พอสี่ตันนะครับ
อ้อยเอ้ยไม่ใช่อ้อย
<laughs> มันนะ
มันพันอะไร
แค่ดำ
สองงาน <laughs> ได้สี่ตันเพราะนั้นตัวเลขกลมๆเลยครับ ไร่หนึ่งได้แปดตันแน่ๆอันนี้คือความมั่นใจจากพี่เพชรว่าทดลองแล้วเนี่ยยังไงก็ใช้แน่นอนแล้วค่าแป้งเป็นไงบ้างที่ไปวัด
ค่าแป้งก็ตอนนั้นก็อายุกันยังไม่ถึงแปดเดือนผมแค่เจ็ดเดือนครับผมก็ขุดแล้วก็ไปวัดแป้งครับบอกแป้งได้ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะครับ
อืม ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเลย
ครับผม
มันเจ็ดเดือนนี่นะแล้วแขกดำนี่นะ
ครับ
โอ้โหถือว่าถือว่าสุดยอดนะครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เราก็ได้ยินจากปากเกษตรกรตัวจริงแล้วนะครับพี่เพชรฉีดใน มันสำปะหลังเนี่ยพี่ฉีดยังไง
อ๋อถ้าเดือนแรกเนี่ยผมก็หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรครับถ้าเดือนที่สองผมก็ใช้สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
อ๋อเหมือนป้อนอาหารในพืช ปุ๋ยทางดินเนี่ยพี่กันใช้เหมือนยังไงฮะลดหรือเพิ่มหรือปกติหรือเพิ่มขึ้น
ไม่ผมไม่ได้ใช้เลยครับฉีดพ่นโฟทีคู่กับเอ่อ อะมิโนแบคเนี่ยครับ
เก็บได้สี่ตันในที่สองงานคราวนี้ก็เลยใช้ในพื้นที่ เยอะขึ้นเลยนะครับพี่เพชรว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยพี่เพชรประทับใจอะไรบ้างครับ
โอ้โหมันสุดยอดแล้วครับ
วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี นะครับเกษตรอินทรีย์เพื่อเกษตรกรไทย ทีมงานวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับคราวหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ